เรียกได้ว่าทำผับแตกกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา สิงห์เรคคอร์ดยกค่ายจัดคอนเสิร์ต Step Out Tour ณ เฟรนด์โซน ระยอง บอกเลยว่าผับแตกกันเลยจ้า แฟนคลับล้นเลยจริงๆ โดยจบคอนเสิร์ตปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ดีใจมากๆนะ ขึ้นดึกแต่กำลังใจล้นมากๆ บางคนมาก่อน 1 วัน ได้เห็นบรรยากาศตั้งขวดต่อแถวจองโต๊ะ ได้เห็นทุกคนโดดหน้าเวทีมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอบคุณที่มานะ ไม่ว่าใกล้หรือไกล หัวใจใหญ่กว่าเสมอ แฮชแท็ก เดี๋ยวเอารูปภาพบรรยากาศมาฝาก แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ พร้อมบอกว่าสุดยอดมาก เก่งจริงๆ เก่งทุกคน รักนะ พูดได้เลยว่าไม่ว่าเด็กบ้านสิงห์จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ก็มักมีพี่ๆแฟนคลับตามไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าปลื้มใจแทนเด็กๆสิงห์เรคคอร์ดจริงๆจ้า